สวัสดีค่ะ
นี่คือยายมานะครับแห่ง
วัน
วันนี้นะ
ช่อง
นี้เราก็จะมาทำไข่ฟู
คะ
เราน้อยฮอตแซ่บ
นะครับ
<laughs> แบบฟูๆเลยนะคะ
อ่ะทำยังไงลูก
เหมือนที่พี่แอร์บัสทำมันก็
ก็ จะเอาไข่เอาไข่กี่ฟองคะ
จากคลิปที่เรา
สามสี่ฟองลูกให้เด็กกินสี่ฟองเลยจ้ะ
ตอน เอาใส่นี่ใส่นี่
ไข่กับมือเฮ้ยแม่ครับ
ตอกใส่เลยเลย
ต้องตอกทีละฟองเหรอ
เออตอกใส่เลย อย่าให้ไข่แดงมันแตกนะลูก
จ้ะ
ครับกบนี่ให้แกะเอาเฉพาะเนื้อเลยนะครับ
ไข่แดงแตกแล้วเสีย
กระดูกเราจะแยกทิ้งเลยครับ ไม่ใส่กระดูกเลยครับ
อย่าแกะช้าจ้ะ
เนื้อนี่แกะแกะให้เป็นพอคำเพื่อที่มายำอีกทีนึงครับ
ห้ามเอาไข่แดงชนกันนะ
ผมจะตำเลยครับ แล้วก็เยมาจะเป็นคนแกะนะครับ
นะจ๊ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
จะเอายังไงไข่แดงออกอ่ะ
ก็ก็จะใช้ขวดขวดดูดนะจ๊ะ
มันจะดูดได้กล้าปากขวด
ดูดได้ดูด
ได้กะ
ปากขวด
ได้จ้ะ
เอาเอาอีกกันตอกอีกกันเลย
อีกสามเอาสี่ฟองเลยนะจ๊ะ
เออ
อุ้ย ปวดแตกแล้ว
เหมือนไหมครับ
นี่ลูกเก็บรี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 บดูดลูกเก็บ
ไหนเก็บรีบๆดูดรีบๆดูดคนนั้น
เอาแล้ว
ไม่ใช่แก้มเอียง
เอากินแล้วเอามา
น่ะ
ไม่ได้ครับพี่บุญไม่ได้ไม่ได้เอาแก้วมา
บีบก่อนแล้วก็
พี่บุญ
เรียบร้อยนะแก้ม
รบกวนแก้วข้างบนเลย
อ่ะถ่ายถ่าย
ยังไงอยู่
ถ่ายแม่แม่จะทำให้
มาช่วยกันเป็นเพื่อนกินหน่อย
บีบก่อน บีบก่อนแล้วก็ นี่
อ๋อ
นี่เอง
เมื่อกี้ลืมไหมจ๊ะ
เดี๋ยวมากินนะพี่บุญสูตรนี้แบบไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย
บีบก่อนแล้วก็ นี่ง่ายไหมครับพี่กัน
เอา
บีบก่อน
ตักไข่ออกมาได้ค่ะมันใช้บางคนใช้มือเอาไหม
เออใช่ไอ้กันต้องใครเติมกันหนึ่ง อ่ะไอ้กันฝึกทำมาด้วยลูก อ่าการฝึกทำ บีบบีบแล้วก็วางลงแล้วปล่อย ปล่อยเออ ปล่อย
โปรแกรมลืมแล้วไหมคะ
ทีนี้ต้องตีให้ฟูๆลูก ตีให้ฟูสุดชีวิตเลย
พี่ขออันนี้ได้กับจ้าตีได้กับจ้ะ
จับ โอ้ยนุ่ม
เดี๋ยวก่อนให้ตีให้ก่อน
ต้องจับตัวนี้นุ่ม
พี่กินจะมากินยำเด้อ
พี่กันตีไข่แดงรอเลยจ้ะ
ตัวนั้นนุ่มเด่นตัวต้องจับตัว
กันตีใคร
กาเด่น
ตีให้เหมือนเราตีไข่ไข่เจียวแล้วก็
เอ๊ะ
นุ่ม
ปรุงรสมันก็จ้ะ
จ้ะ
ทำตอนนั้นจางจางจ้ะ
ชนแก้ว ตามไปแล้วก่อนนะ
โอ้ยเมื่อยแขนจะเปลี่ยนกันตีนะลูกเลย
มันแค่ทำให้จ้ะ
เดี๋ยวนี้คือ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอ๊ะจะได้ที่ละ
พี่กันตีไข่แดงเลย
ที่ไหนนะ
นุ่ม
ว่าเมื่อไหร่มาจอยกันอีก
นุ่ม
อ่ะแก้มตี
โอ้ไข่แดงหนืดมาก
จ้ะไหม
เนี่ยกลิ่นเนี่ยหอม
แก้มือไปปิดเองเต็มแล้วมือไปปิดหูนะ
ถ้าแดงมันนืด
ฮะ
อืมเอาวางลงวางลงแล้วตีแม่บ่เชื่อมือ
เจ๊
กระเทียมรู้ผสมกันอะไรนะ
น้องแก้ม อ่ายกยกส้มสูงเกินเอาวางลงจ้ะ
ถ้าเอาไปทอดล่ะมันจะเป็น ไง
เอาจานวางลงเลยน้องแก้มจะคว่ำเออ
เยอะเยอะ
ถ้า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 ไข่ปรุงข้าวแม่
แม่ครับแล้วไข่แดงคนยังไงครับ
ก็ต้องคนแล้วก็กลายเป็น
เนี่ยลูกไม่ต้องเยอะก็ได้การคนธรรมดา
สีข้าวแหละ
สุดยอด ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมเยียน
อุ้ยไอ้แก้มคนเร็ว
เคยดีไหม
แก้มจ๋าอย่างนี้ลูก
มาพี่กันตรงตีให้ดู
ก็หวังอย่างนั้นแหละ
ทางบ้าน
ก็ตีมาบ่อยครับ
อยากเยอะ
ทางบ้าน
นะครับก็ขอตี
นี่คือ
แก้มฝึกทำให้น้องทำเยอะๆลูก
ผมจะแก่แล้วไม่ไหวแล้วผม
จ้ะ
ที่เข้าดูหน่อย แล้วก็คน
เมื่อเก็บเสื้อมันเปื้อนหนึ่ง
มันไม่เผ็ดนะจะกินกันได้เออ
ครับ ก็คนแน่
เด็กๆมันกินไม่เผ็ด
แล้วเอากระทะจากไหน
ครับมันต้องคนให้อืดก่อนครับ
อ่ะกดกดเปิดเลย
มันเป็นยังไงครับอืดครับมันเป็นแบบไหนลูกอืดอืด
มันต้องอืดให้มัน
นี่ครับตอนนี้ดูครับละเอียดขนาดนี้ดูกดดูใกล้ๆเลยครับ
กินได้ครับ
ยกดีๆครับ
<laughs> มึงไอ้แก้มคนไอ้แก้มพอแล้วไอ้แก้มตีตีตึมลูก
เจ้าพอแล้วเจ้า
อย่างนี้คือพอนะละเอียดแล้ว
ตีตึมตีตึม
ตำให้ละเอียดนะครับขั้นต่อไปเนี่ย เราก็จะ
มือแค่หมดนะลูกเนาะ
นี่ครับมันต้อง
ทีนี้มาครับยกมือมาเอา
โอ้มันจะโล่ไอ้เอาไปเทกับไอ้แก้มเลย
เอานี่ใส่นี้เลยครับนี่
ต้องใส่น้ำอันนี้มันต้องใส่น้ำปลาด้วยครับ
เอาแยกกบนะมาใส่ในนี้เตรียมที่จะยำ
ไม่ใส่ครับอันนั้นเป็นไข่ตุนครับ
ไข่ตุนมันอันเมื่อกี้พี่แก้มใส่ไข่ปลาแบบนี้นะครับ
แล้วผมก็จะใส่หางผมไม่ได้พูดออกมานะครับ
เขาก็ต้องคนด้วยนะครับนี่ครับ
จะติดคอก็เอาเฉพาะตะไคร้อ่อนๆจริงๆนะครับ
โอ้ได้ยัง
นี่เมื่อกี้พ่อคนเดียวกันเลย
มาซอยครับ ใส่ไปในนี้แล้วก็จะใส่พริกลงไปก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
คนรู้ข้อมูลเลย
การมาจัดการไฟลูก
ครับตอนนี้ใส่ตะไคร้ครับ
นี่กินน้ำเมื่อกี้คนแล้วแกกันคนบัวสลับไปสลับ
ไข่เจียวฟูเตาถ่าน กันยกหม้อก่อน น้ำมาแล้วน้ำมากินไข่เจียวฟูกัน
เพราะว่าจะเป็นลูกให้นี้ต้องเที่ยวคนคนเดียว
กันแปลงไฟกันไหมลูก
โอ้น้ำมันเยอะเกินไปนะครับ
บ่เยอะครับ แปลงแปลงไฟก่อน วางน้ำมันอีโลใส่น้อง
อ่ะ
ขั้นตอนนี้นะครับก็เอามะมะขามเปียกนะครับมาแช่น้ำอุ่นไว้นะฮะ
อันนี้นะครับ
อยู่เท่ากันแหละ
นี่ยังลูกแก้ว
ข้างบนนะ
อาเจม
พอแล้ว
ซ้ายมือ
อยู่บนแก้มพอแล้วลูก
มา
เจ้า เสร็จแล้วเจ้า
แก้มเป็นคนทำเลย
แก้มาเป็นเจ้า
แก้มฝึกทำให้มีความมั่นใจหน่อยลูกฝึกทำฝึกทำ
ใส่ซอสเลยเนาะแก้ว
ใส่ซอสหน่อยเอาไข่แดงมาใส่เลยมาเก็บเอาไข่แดงมาโรยแล้ว
เยอะนิดหน่อยถ้าเกิดชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับ
เอาแก้มเอาไข่แดงกับน้องก่อน
ไข่แดงตีบอลละเอียดเลยนะ
ยากที่สุดก็คือตอนแกะกบนะครับต้องใจเย็นแล้วก็เวลาที่ลงมาร้อนๆนี่ก็ไม่ได้นะแกะไม่ได้ต้องรอ
ตีได้แล้ว คว่ำระวังคว่ำ
กัน
เดิน
แป๊บหนึ่ง
ดูกันแกว่าแกทำ
ดูถ้วยด้วย
เพื่อความอร่อยผมใส่ไปอีกครับ
เอง
ไอ้เอามา
เนี่ยแกทำเองเนี่ย
ดูโต๊ะนี่กะเอาเทใส่ถ้วยไอ้แก้มมาเก็บเทใส่ถ้วยไอ้แก้ม นี่นะเก้าอี้เนี่ย
เทสิพ่อเออ
เก็บเทใส่ถ้วยไอ้แก้ม ไอ้แก้มลงมาตำๆขึ้นน้องเท
ไปแก้มกับขม
เออ
อืมซื้อมาแล้ว
นี่วะแก้มเร็วเร็วเร็วแก้มไฟหม้อไหม้แล้ว
หาดูให้เจอมะขัน
ตรงไหนกันเจ้า
อยู่ในครัวนั่นแหละ
เทลงไปเลยแล้วทำเหมือนพี่เอบัส
เดี๋ยวใส่ซอสใส่ซอสแล้วมันยังบอกเข้ากัน
อ่าแล้วทำยังไงในทัพพีเออคนเข้าไป เอออย่างนี้แหละต้มต้มเข้าไป
ก็เมื่อยครับ
ต้มต้มเข้าไป
เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
ยก ยกกระทะขึ้นกล้าแม่เห็นพี่ไอบัสทำนะ
ปริมิตอยู่นี่ตึง นี่มาเก็ตมาให้พี่
ไอเททำไมเทให้ไอกันไหม
น้องที่ว่าจะลงให้รู้
แกง
เทพบ
โอ้เก็บฟูเลย
การเคลียร์คอก
ไอ้เจมกิน
เออเคลียร์นั่นแหละปูนเออ
เดี๋ยวมา
เจมกินน้ำเพื่อนแบบ
กันที่ เออนั่นแหละต้อมข้างๆไปนั่นแหละ
นี่ไงมันอยู่ในตู้เย็นมีไหม
อุ้ยก็เป็นแล้ว กันให้น้องแก้มทำบ้างลูกแก้มเคลียร์ข้างๆเข้าลูก
ตรงไหนที่ยังไม่หามันอยู่ในถุงมันอยู่ในถุง
เร็วเร็ว
เร็ว
พี่ไก่ครับปิดกล้องครับพี่ไก่
เดี๋ยวก่อนน้องแก้ม
สิบ วันนี้
ทำอย่างนี้ลูก
สิบนาทีแล้วนะครับ
เออเร็วเร็วสิบนาทีแล้วนะครับ
อันนี้ พร้อมเต็มเลยครับ
แก้มนั่งดีๆลูกเสื้อผ้าเปื้อนหมด
สิบสิบนาทีเลยครับ
ได้ยังครับในแม่ดูดิแม่ต้องควบคุมการแสดงนะครับ หนาวแมนบ่หนาวเหมือนใครฟูบ่หนาว
เนื้อค่ะ
เอ้าไปแก้มทำต่อไป
พูดเลย
เหลือเวลาอีก โอ
สิบนาที
้ ดูสิไข่เจียวนี่ท่านผู้ชมเต็มไปหมดเลย
เริ่มมาแล้วอีกสิบนาทีนะครับ
ฮะเหลืออีกสิบนาทีแล้วครับ จะได้กินไหมครับวันนี้
เหลืออีกสี่ หกนาทีแล้วนะครับ
เร็วแล้วครับ
จบ
มันจะไหม้
มันจะไหม้เหรอครับมานี่แม่แม่จะทำไข่ลอยฟ้าให้นะครับ
เอา
One, two,
อันนี้มาพักเดียวพอ
เออกัน
three,
มาเก็บหลบไกลเด็กๆหลบไกลหนึ่งสอง
four, five,
เอ้ พี่กันทำได้ไอ้กันโชว์อีกรอบหนึ่งลูก
eight, nine.
หนึ่งมาเก็บหลบไกลมาเก็บ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 จะอดกิน
เดี๋ยวกระทะจะหลุดนะหนึ่งสอง เอ้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> โอ้ยบเป็นไข่ลอยฟ้าละไข่ติดดินอ่ะเอาเอาลงมันกรอบๆลูกลงให้มันกรอบๆเออ
ใกล้เป็นเชฟแล้วครับ
เอา ก็รู้จัก ใส่คืนที่เดิมด้วยนะ ดีมากเลยพี่กัน
มาเก็บมามาเก็บกลายเป็น
พี่กันเตรียมจานมาเลยครับ
อะไรมาเก็บมาเก็บกลายเป็นคนดีละ
เออเอาอะไรเช็ดๆนะครับจานเมื่อกี้ขี้ฝุ่น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามือเช็ดๆก็ได้แก้ม
ดีใจครับ อยากทำไข่เลย
เอาวางลงลูกวางลงให้มันกรอบๆมานี่แก้ม อืม
เอา พี่ขัน
เอ๊ะ
หาผ้าเช็ด
เอาจองมาอันหนึ่งจากคน
อันนี้นี่แหละอันนี้
ใส่ไปเลย อุ้ยเท่า
อันนี้
มาเก็บครับ
อันนี้เข้านี่แหละที่เขา
วางวาง
เก็บครับ
ให้เข้าล่าม
ขับเข้านี่แหละ
อืม
เอาละครับครับเด็กๆหลบหน่อยครับ โอ้ยไข่เจียวนี่ลำบากลำบนมากเลยนะครับ เดี๋ยว
นี่ก็มาถนัดกับเตาจีครับ
ปิ้นให้มันสวยงามเดี๋ยวกัน เออ
อย่า
อ่ะเด็กๆมาลงไหนข้าวมีไหมข้าว
เขากินแน่นะ
กันเอากระทะออกไฟแม่ไฟไหม้แหละ
เขากินแน่กิน กินได้เขากินแน่
เออบ่มีข้าวไอ้กันวิ่งไปเข้าบ้านวอนเร็ว
กินแน่
ข้าวหมูกรอบ
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ๆมีข้าวเจ้า
พี่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กรอแป๊บนึง
มามาเก็บมาแล้ว
นี่ไข่เจียวฟูของอัน
แสง
เอื้อยแกม
ป้าวอนแห่งครัวเราตัดใจนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มาเก็บมะนาวมากินเออมาเก็บมะนาวมาเก็บเจด้ามากินเลย
ยำกบสูตรบางบ่อ เป็นยังไงครับ
อาเจด้ามากินอ่ะจกเข้าให้เจด้าเด้
แล้ว
เป็นรสชาติเป็นไงมันคล้ายๆอะไรไหม
ฮัลโหลกินข้าวแหละ
อ๋อ มันคล้ายๆอาหารลาวอะไรไหมไม่นะ
กินละ
แปลกใหม่เนาะ
กิน
มาเก็บมาเร็ว
บอสจะเป็นไซเดอร์อันนี้ก่อน
สุดยอดครับ
น่าอร่อยบ่ลูก
ลองไปทำกินดูครับ
เยี่ยมเจด้าอร่อยบ่เจ้า
นี่ค่ะยังไม่ได้ไซเดอร์เสร็จแล้ว
ยังบ่ได้กิน
นี่มันต้องทำแบบนี้นะ
บ่ฮ้อนเออข้าวฮ้อน
อีสไลเดอร์นี่ก่อน
มาเก็บมากินข้าวเฮ้อเฮ้อ
นี่
แต่มันจะทางป่าไอโอ
แม่อันตรงนี้
ไปไปกินข้าวกันว้าวเจด้ายังกินข้าวเลยข้าวเหนียวร้อนๆ
หนาว
ไอ้ไข่เจียวที่ไอ้เฮ็ดเมื่อกี้นะ
พ่อสั่งลูกก๋วยเตี๋ยวมากินยำกบเด้อกินข้าวกัน
ไอ้ไข่เจียวที่ไอ้เฮ็ดเมื่อกี้นะ เก็บมันอีแท่งทองนะ
ตั้งมะนาวกัน
ต้องทำมันนี้เด้อันนี้มันคือปอขับรถ
ปานิดไม่ได้มารถไม่มี
ขับรถ
รถเอา
อ๋อ
นี่
ไปซ่อม
ขับรถ
เก็บภูมิครับเวลาครอบครัวทุกคนกินข้าวอยู่ลูกไปไปกินข้าวไปลูก
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวอันนั้นจะทางข้างมันเดียวเด้อ
เอาแม่นั่นดีมันต้องทำมันนี้ดูนี่ประวาน
เวลากินต้องกินลงดูเจด้ายังรู้เรื่องเลยลูก
ประวานดูนี่
ใคร
ข้าวก่อนแล้วนะค่อยกิน
เจด้าน่ารักจังเลยเจด้ากินข้าว
ประวานดูนี่มันต้องทำ
ใคร
แล้ว
มันนี้แล้ว
ครับ
จะได้
ประวานกับต้น
มุกประวันของครับ
ไม่ได้เอายังมัดข้อมือเนาะ
เจด้าเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวกับภูมิไปกินครับ
ยังบ่ไปเอาหม้อดำปลาบ่อนมา
รอหน้าแล้วค่ะ
หม้อนี้ก็ได้สั่ง
หม้อดำ
โอเค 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 เด็กๆอร่อยกันไหม
เอาหม้อดำกระดำ
อร่อยจ้า
แน่ในปลาบ่อนมาที่มากินข้าวเลย
จบคลิปไข่เจียว ไข่เจียวพี่แคม
กำลังหมด
สำเร็จสำเร็จไหมลูก
มาสำเร็จจ้ะ
<laughs> ฝึกใหม่ แม่จะให้น้องแก้มเจียวไข่
ถ้าบ่ร้องให้ก็สนุกเลย
สิบครั้ง
มา
สนุกแล้วห้ามร้องให้
เฮ้
เดดาเดดา
มากอยากกิน
วันคนทั้งคืนนะเขาเกิด
โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้วันนี้อากาศหนาวแล้วหัน เริ่มดังไฟแล้ว
ไปกินข้าว
โอ้ย
แมวแวว
ไปเอาข้างขึ้นมาดีกว่า
<laughs>
โอ้ยเอาส้มมือมา
แม่มากินหรอกต้ม
เอาข้างขึ้นมา